ทศชาติชาดกเรื่อง จันทกุมาร ผู้ยิ่งด้วยขันติบารมี ตอนที่ 17 จากตอนที่แล้ว ราชบุรุษได้จับตัวพระราชกุมาร ตลอดจนหมู่นกทั้งหลายให้มารวมกันอีกครั้งหนึ่ง ตามคำสั่งของพระราชา พระจันทกุมาร จึงได้กราบทูลพระราชบิดาว่า ข้าแต่พระราชบิดา ถ้าข้าพระองค์เกิดมาเพื่อจะต้องถูกฆ่าให้ตายแล้วไซ เหตุไฉนในวันแรกที่ข้าพระองค์ได้บังเกิดขึ้นมานะ กัณฑหาลพราหมณ์ จึงได้มาทำนายว่า ภัยใดๆในโลกนี้นะ จะไม่มีแก่พระจันทกุมาร และพระราชกุมารนี่เอง จะเป็นผู้ทำให้แว่นแคว้นเจริญรุ่งเรือง แต่มาบัดนี้นะ กลับกราบทูลให้พระราชบิดา บูชายัญข้าพระองค์ ถ้อยคำของพราหมณ์ช่างกลับกรอกสิ้นดี แท้จริงแล้วนะ กัณฑหาลพราหมณ์จองเวรในข้าพระองค์เพียงคนเดียวเท่านั้น ข้าแต่พระบิดา ขอพระองค์ทรงระลึกถึงวันวาน ในยามศึกสงคราม พวกบุตรดังเช่นข้าพระองค์ทั้งหลายมิใช่หรือ ที่ช่วยพระองค์รบพุ่งกับศัตรู เพื่อป้องกันบ้านเมือง ขอพระองค์โปรดอย่าได้ทรงเชื่อกัณฑหาลปุโรหิตเลย กัณฑหาลปุโรหิตผู้ชั่วร้ายนั่น มีใจหยาบช้า เมื่อเขาฆ่าข้าพระองค์แล้ว ก็จะพึงฆ่าแม้พระราชบิดา แล้วตั้งตนเป็นใหญ่ในลำดับต่อไป หลังจากที่พระจันทกุมาร กราบทูลให้พระราชบิดาทราบ ถึงเจตนาที่แท้จริง ในการทำบูชายัญครั้งนี้ ของกัณฑหาลพราหมณ์แล้ว ว่าเป็นเพียงเพราะพราหมณ์นั้น มีจิตอาฆาตแค้นในตัวพระจันทกุมาร ที่ไปขัดผลประโยชน์ของตน อีกทั้งกราบทูลให้เห็นถึงความสำคัญ ของเหล่าราชกุมาร ที่จะช่วยพระราชบิดาปกป้องบ้านเมืองจากข้าศึกศัตรู ตลอดจนกราบทูลให้ทรงเห็นถึงเหตุการณ์ ที่พระจันทกุมารคาดคะเนว่า น่าจะเกิดขึ้นในอนาคต นั่นคือ การคิดล้มล้างราชวงศ์กษัตริย์เดิมให้หมดสิ้น ของกัณฑหาลพราหมณ์แล้ว พระจันทกุมารผู้เปรื่องปราด ยังพรรณนาถึงตัวตนของกัณฑหาลพราหมณ์ ให้พระราชบิดารู้จัก ให้กระจ่างขึ้นอีกว่า ข้าแต่พระมหาราชา เมื่อพระราชาทั้งหลาย พระราชทานบ้านเรือนและนิคมอันประเสริฐ แม้โภคทรัพย์สมบัติแก่พราหมณ์เหล่าใด อันหนึ่งพวกพราหมณ์เหล่านั้น แม้ได้ข้าวน้ำอันเลิศในตระกูล บริโภคทรัพย์สมบัติในตระกูลแล้ว ยังปรารถนาจะประทุษร้ายต่อผู้ให้ข้าวน้ำเช่นนั้นอีก พวกพราหมณ์เหล่านั้นย่อมได้ชื่อว่า เป็นคนอกตัญญู ดังเช่นกัณฑหาลพราหมณ์ ซึ่งกำลังกระทำอยู่ในขณะนี้ เพราะความที่เขาเป็นคนพาล มีลักษณะชอบคิดชั่วพูดชั่วและมักทำชั่วเป็นปกติ ดังนั้นกัณฑหาลพราหมณ์นี่แหละ ที่เป็นต้นเหตุตัวจริง สร้างความปั่นป่วนเดือดร้อนให้แก่บ้านเมืองไปทั่วพระเจ้าค่ะ พระจันทกุมาร ได้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดไปตามขั้นตอน ที่พระองค์ได้ทรงคิดไว้ตั้งแต่แรก เป็นลำดับลำดับ จนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือ เปิดโปงตัวตนที่แท้จริงของกัณฑหาลพราหมณ์แล้ว ระหว่างนั้น พระจันทกุมาร ก็ทรงสังเกตดูจากสีหน้าท่าทางของพระราชบิดาด้วยว่า ทรงมีสีหน้าท่าทางเป็นอย่างไร และด้วยถ้อยคำที่เป็นเหตุเป็นผล ที่พระองค์ทรงกล่าวมาตั้งแต่ต้นนั้น ได้ค่อยๆทำให้พระราชบิดา เริ่มคล้อยตามว่า ท่านอาจารย์กัณฑหาลพราหมณ์นั้นน่ะ แท้จริงแล้ว ปรารถนาดีจริงหรือ เมื่อพระจันทกุมารผู้ปราดเปรื่องเห็นว่า พระบิดาเริ่มคล้อยตามแล้ว พระองค์จึงทรงกราบทูลขอร้องพระราชบิดา ให้ไว้ชีวิตเป็นขั้นตอนสุดท้าย โดยยอมตนเป็นทาสรับใช้ของกัณฑหาลพราหมณ์เช่นเดิม เพราะถึงแม้ว่า จะทรงทราบว่ากัณฑหาลพราหมณ์ ผูกอาฆาตพระองค์ขนาดนี้ ก็มิได้ทรงโกรธเคืองแม้แต่น้อย เพราะไม่ทรงปรารถนาที่จะเห็นการนองเลือด ทรงปรารถนาให้ต่างฝ่าย ต่างเลิกผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรต่อกัน มีแต่ความสมานฉันท์เกิดขึ้น เพื่อประโยชน์สุขของบ้านเมือง จึงได้กราบทูลพระราชบิดาว่า ขอเดชะ ขอพระองค์อย่าได้ฆ่าพวกข้าพระองค์ทั้งหลายเลย โปรดพระราชทานข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้เป็นข้าทาสบริวาร ของกัณฑหาลปุโรหิตเถิด ถึงแม้ข้าพระองค์ทั้งหลาย จะต้องถูกจองจำด้วยโซ่ใหญ่ก็ตาม ข้าพระองค์ ก็จะเป็นคนเลี้ยงช้างและม้า พร้อมกับขนมูลม้าให้เขา และแม้ข้าพระองค์ทั้งหลาย จะต้องถูกขับไล่จากแว่นแคว้น ก็จะเที่ยวขออาหารเลี้ยงชีวิตไปเพียงวันๆ ขอพระองค์อย่าได้ฆ่าพวกข้าพระองค์ทั้งหลายเลย พระราชกุมาร เพียรพยายามยกเหตุผล ยกแม่น้ำทั้งห้า ขึ้นมาหว่านล้อมจนพระราชา ผู้หลงไหลในถ้อยคำของพราหมณ์โกง เริ่มมีความสว่างขึ้นในจิตใจ เมื่อรวมกับความรัก ที่เป็นทุนเดิมในราชกุมารทั้งหลาย กับความโศกเศร้า ที่พระราชกุมารทรงพร่ำรำพัน ทั้งหมดนี้ ได้ละลายพระหทัยของพระราชบิดา ให้โศกเศร้าตาม ถึงที่สุด กระแสความหดหู่ เป็นกระแสคลื่นแห่งความปั่นป่วนในภายใน สร้างความทุกข์ใจที่บีบคั้นหฤทัยของพระราชายิ่งนัก พระราชาจึงตรัสขึ้นว่า ลูกเอ๋ย เจ้าน่ะ พร่ำเพ้ออยู่เพราะรักชีวิต ย่อมก่อทุกข์ให้เกิดแก่พ่อนักแล ทรงปรารภแล้ว ได้ตรัสกับราชบุรุษต่อไปว่า พวกเจ้า จงปล่อยราชกุมารทั้งหลายไปณบัดนี้ เราขอเลิกเอาบุตรบูชายัญ พระราชา ครั้นทรงกล่าวแล้ว ก็โปรดให้ปล่อยราชกุมารทั้งหลายอีก ฝ่ายกัณฑหาลพราหมณ์ตัวต้นเรื่อง เมื่อทราบจากพวกบริวารว่า พระราชาเปลี่ยนพระทัยอีกครั้ง เพราะพระจันทกุมาร ได้เปิดโปงเจตนาชั่วของตน ต่อหน้าพระราชา พราหมณ์ผู้ชั่วร้าย ก็ไม่ยอมหยุดยั้งความคิดไว้เพียงนั้น ยังมุ่งหน้าที่จะล้างความแค้นที่สุมทับในใจ ให้สิ้นซากต่อไป เขาได้รำพึงในใจว่า เจ้าจันทกุมาร เจ้าน่ะฉลาดนัก คอยดูเถิดว่า เจ้าหรือข้าน่ะใครจะแน่กว่ากัน ว่าแล้วก็เร่งรุดกลับมาเข้าเฝ้าพระราชาทันที ส่วนว่ากัณฑหาลพราหมณ์นั้น จะใช้วิธีการใดที่จะพูดหว่านล้อมพระราชาให้ทรงเชื่อ เพื่อทำความปรารถนาของตนให้สำเร็จนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป